เออเออเออ
น้องแมนในสไตล์หมอลำนะครับ
สาวผู้
อันนี้เพิ่งหัดร้อง
อันนี้เพิ่งหัดร้องวันแรกนะครับ
ปกติไม่ใช่แนวนี้เลย ดูจากลีลาแล้วแบบ
ดูจากการฟ้อนก่อน
ไม่ใช่
เออ
เอาเอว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 หน่อยเอาเอวเอาเอวหน่อย
เธออยู่บ้านหลังโตอันโออา
เออ
ฉันนอนหน้าบ้านเรือนแม่
เมืองลา
ดู เธอรับเรียนภาคเรียนได้เป็นครู ฉันบุกเศร้ามองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรารักวันผ่านต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองบนคนทำงาน
เหลือใจลา
ใจลาเห็นน้องจบผู้มาน้ำตาอายเลยยังถึงข้าวที่พี่น้องได้บวกกัน
ไอ้นั้น
เรียนอยู่ปสามส่วนว่าผู้คนงามอยู่ปสองเดือนน้อง สองต้องเรา น้ำกันกันแน่บ่เลี้ยงกันตั้งแต่กำลังหลังกว่า
ปีน้ำท่วมน้องยังกี่หลังชาย
ได้ปริญญา
ได้ใบ
ขึ้นขึ้นมาน้อง นั่งมอง
แม่พิมพ์บนใหม่ น้ำตาพี่ไหลอาบลงไปนะ
ไม่อยากคง คนบุญนะ รอมันดีกาส่วนน้องยาหงทอง ขอมอง
ให้เห็นตา
หน่อย ถึงแม้บุญน้อยพี่ก็ยังเลี้ยวแล ได้เวลาไป
บ้านกันแน่
ไปแบบแน่ลง
น้ำตาม
เอาเอาเธออย่าไปเขาเลยเขามันได้ไรกาเขาอีกาก็ไปบอกคอยได้ดู
รอเรียก
ลงไปตามของหากินใจ
ใจ
สาวโค ลำไหน
ดำคีรี
สาวนาคือพี่ให้คิดถึงเด็กที่ยังมีน้องอยู่น้ำคืออำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เขายังเด็กคงถึงนางนอง
สองเขาเอาน้ำกันอ่อนอ่อนเพียงจะบอกคนแย่
โยน
โลกอีเอียง
เพียง
โคตรตัวที
กันมาหลายปีพี่บอกเลือน ลงเพื่อนเพื่อนชวนเดินเตะ
มันข้างไหล ดูสวยเก๋จังเลย
หนุ่มชานาได้แอบมองเฉยเฉยใจ
เชอะเชอะ
บอกลาเอ่ยวาจา
ชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบคนลับคือเจ็บแสบไม่ได้แนบเคียงกาย หัวใจ
หัวใจคงได้แต่มันไม้ เดินกาย
ชะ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 
ใจนอนนับเพียงเวียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือ น้ำนองคือเก่าแนวหักบอกก้าวเบาเท่านั้นตามสั่น ใจว่าวุ่นแก้มจนวนมองหาวาสนาชาวนาสัมพอเพียงนี้
จนพ้นมองหา โอ้พี่แมนลาวนะครับพี่แมนลาว เออเออเออชะชะชะ